สงังฆติตตะปริยาเอโสเอวเมสตังเอกังสมายังภะควาขยายังวิหารติขยาสีเสสะทิงพิโคสหัสเสนตาตตะโคภะควาพิโคอมันเตเสสพพัจจพพังพิขเวทีตังจินจพิขเวสัพพังอาทิตตังจะคุงพิขเวทีตังรูปา,า,าทิตตัจะภูวิญญานอาทิตตัง จกคูสัมภัสโสทิโตยัมปิทังจกคูสัมภัสสะปัจะยาปัจจติเวทยิตังสุขังวะทุกขังวะทุกขมาสุขังวะตามเปียทิตังเกนาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสะขชินาโมหะขินาอทิตังชาติยาชรามรณนีนัสุเกหิปะริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวธามิโสตัง อาทิตตังสัทธาทิตตัโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมภะโสตตโตยัมปิทังโสตสัมภะสัพพะเจยาปัจจิเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุคขมะสุขังวาตัมเบอยทิตตังเกนะทิตตังอาทิตตังราคะขินะตัวศักขีนาโมหักขีนะทิตังชาติยาชรามรณินาสุเกหิปาริเทเวหิทุเกหิโทมนา เซหุปายาเซหะทิตันติวะธามิคานัติตาตัณตาอะทิตาคานวิญญาณัติตังคาณสัมัสโซทิตโตยำปิทังคาณสัมภัสะปัจจยาปิจะติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมะสุขังวาตามปิอะทิตังเกนะอะทิตังอะทิตังราคะคินานโทสะ คินาโมหะคินาทิตังชาติยาจารามรณิรสุเกหิปะเรเทเวหิทุเขหิโตมนันสหิอุปายาสหิอาทิตันติหโอธาเมชิวหาทิตตระสาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมปัโสุติตโตยัมพิทังชิวหาสามภาษาปะจะยาวปชะติเวทิตังสุขัง วาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัมเพียอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคขิณาโทสักขินาโมหักขินาอทิตังชาติยาชรามรณนสุเกหิปริเทเวหิทุเกหิ โทมนาเซอุปายาเซอัิตันติวธามิกาโยอาทิตโตโปทภาทิตากายาวิญญาณังอาทิตังกายาสัมภะโสทิตโตยัมปิตังกายาสัมภะสปัจจยาวปชะติเวทิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมะสุขังวาตัมเบียทิตังเจนะทิตังอาทิตังราคะขีนาโทสักขีนาโมหะขีณาทิตัง ชาติยาชรามรณนสุเกหิปริเทวหิทุเกหิทูมนาสิหิอุปายาสิหิอธิตันติวัฒามีมโนอทิตโตธรรมทิตต์มนุญญาณัติตังมโนสัมภัสโสทิตโตยำปิทังมโนสัมผัสสปัจจะยาวปัจจิติเวทยิตังสุขังวะทุขังวะอทุกขมะสุขังวะตามปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตัง ราคัจฉินาโสภกขินาโมหักขินาอทิตังชาติยาชรามรณะสุเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโทมนัสิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิเอวังปะสังภิกขเวสุตตวาริยสาวโกจกุสมิงปินิพินธะเตรูป ेषु เปนิพินธะติจะกุวิญญาเนเปนิพินธะติจะกุสัมภะเสเปนิพินธะติ ยัมปิทังจะคูสามภาสปัาจะยาวปัจจติเวทายตังสุขังวะทุกังวะทุกขมสุขังวะตัมปตัสมิงปีนิพินทัเตีโสตัสมิงเปีนิพินทัเติสเิสุเปีนิพินทัเตีโสตวิญญาณีเปีนิพินทัเติสตสัมภัเสปีนิพินทต ยัมปิทังโสตสัมพัสสปัจจายาปจิติเวทยิตังสุขังวาทุครังวะทุขมะสุขังวาตาสมิงเปีนิพินตเตี๋ยคาณัสมิงเปีนิพินตเตี๋ันเทสุเปีนิพินตเตี๋ยคาณวิญญาณีเปีนิพินตเตี๋ยกาณสัมพัสเปีนิพินตเติยยำปิทังคาณสัมพัสสปัจจายาปจิติเวทยิตังสุขังวาทุครังวา ทุกขมาสุขังวาตาสมิงเปีินิพินเตียชิวหายเปริพินเตียพระเสสเปีินิพินเตรีชิวหาวิญญาณิเปีินิพินเตรีชิวหาสัมภาเสเปีิเนพินเถรียำปิทางชิวหาสัมภาสัปจะยาวปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตาสมิงเปนิพินเตีย กายยสมิงเปียนิพินทตะโพธเภสุเปียนิพินทติกายยวิญญาณิเปียนิพินทติกายยัสมผาสเสเปีย์นิพินทติยยำปิทางกายยัสมผาสสัพจะยาวปัจจติเวทายตังสุขังวะทุขังวะทุขมาสุขังวะตาสมิงเปียนิพินทเตี นสมิงเปียน <t iny yelled> ิพินตเตีธยทำเมสุเปียนิพินตัติมโนวิญญาณนเปีนิพินตติมโนสัมภาเสเปียนิพินตติยํ้ำิปทางมโนสัมภาสัพพจะยาวัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุขมมสุคังวะนาสมิงเปีนิพินตเตียนิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตาสมิง วิมุตติมิติยานังหุติชีนาชาติวุสิตังภัมมะจาริยังกตังกรณียังนาปะระอิธันตายาติปจันนาทีติธัมโมโวจาภะคะวาตมะนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันตังอิมัสสะเมนจัปะนาเวยยะคะละนะสมิงพัญญมาเน तस्सा भिक्खु सहस स सनोपाथाया सवे हि जानी चितानि विमोचिंग सूति अनत्त रकन सुतां येवमे सुतां एकं समयं भक्वा भरणसियम विहारति सिपतने มิคาทายาตตะโกภะคะวะปัญจวัคคีย์ภิกขุอันเทเสรูปังภิกขเวทิตารูปังภิกขเวานัตตารูปัญจัิทังภิกขเวอัตตาภวิสานิยิฐังรูปังอภาตายะสังวัตเตยะระเพตจรูปเยเอวังเมรูปังหูตุเอวังเมรูปังมหูสีเต ยสมาจขโคภิกเวรูปังนาัตาตาสมารูปังบาทายะสังวัตตินัจลภติรูปเฟวงังเมรูปังหูตุเอวงังเมรูปังมาหูสีเตวทนานัตตาเวทนาจาริทังภิกเวตาภวิสนานิทงังเวทนาบาทายะสังวัตตินัจล พาทายาสังวัตยาเพทัจเวทนาเยวมิเวทนาหูตุเยวมิเวทนามะหูสีติยสัมาจโโภิกเวเวทนานัตตาตาสมาเวทนาพาธายาสังวัตตติณจลาภิตเวทนาญาเยวมิเวทนาหูตุเยวมิเวทนามะหูสีติสัญญาณัตตาสัญญาจายังพิกเว တာဘဝိသနိတံသညာພາทายသံဝတ္တယရပ ्हे च च स ညာယေວົງເມສັນຍາ הו ໂຕເວມେສັນຍາມາ הו ສີຕິຍະສະມາຈໂຄພິຄະເວສັນຍານາຕາຕາສະມາສັນຍາພາທາຍသံວັດຕະຕິນຈລະພະຕິສັນຍາຍເວົງເມສັນຍາ הו ໂຕເວມେສັນຍາມາ הו ສີເທ สังขารานตตาสังขาราจาริทังพิกเวอัตาภวิสังสุนยิทังสังขาราปาทาเยสังวัตเตยงระเพตจะสังขาริสุเอังมิสังขาราหูตุเอังมิสังขารามาหิสุนติยาสัมมาจโกภิกเวสังขารานตตาตาสัมมาสังขาราปาทาเยสังวัตตินาจลาปเตสังขาริสุเอังมิสังขาราหู mi sankhara ma hi sunti Vinyanang anata vinyanang chahi thang pika veta Pavisanay thang vinyanang apataya สังวัตเยลภัยทัจวิญญาณีวังมีวิญญาณังหูตุเอวังมีวิญญาณังมาหูสีตตยสมาจโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตาสมาวิญญาณังพาตายัสังวัตตินาจลับปฏิวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังหูตุเอวังมีวิญญาณังมาหูสีตยตังกิมันยถาภิกขเวรูปังนิจังวานิจังว่าเตียนิจังพันเต ยํปนานิจัทุครังวาตังสุครังวาติทุครังพันเตยํปนานิจัทุคั้งพิกริณามธรรมังกันลังนุตังสมานุปัสสิตุมเอตัมะมเอโสหมัสมีเอโสเมตตาติโนเฮตังพัเตตังจริงมันยะธาพิกเวเวทนานิจาวานิจาวาเตนิจพันเตยํมปะนานิจังทุครังวาตังสุครังวาตีทุครังพันเต ยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกันลังุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมมะเอโสหะมัสเมโสเมอตาติโนเอตังพันเตตังกิมันยถาภิกขเวเวทนานิจาวา อานิจจวาติอนิจจาพันเตยามปนานิจังทุกครังวาตังสุขังวาติทุกครั้งพันเตยามปนานิจังทุกครังวิปริณามธรรมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตงเอตังมะมะเอโสหามสเมโสเมตาติโนเตังพันเตตังกิมันจะถาภิกขเวเวทนานิจาวานิจาวาเตอนิจาพันเตยามปนานิจังทุกครังวาตังสุขังวาติทุกครัง พันเตยำปนานิจำทุกข์วิปริณามธรรมมังกรลังนุตังสมณุปัสสิโตงเอตังมะมะเอโสหามัสเมโสเมตตาติโนเฮตังพันเตตังจริงมันจะเถิดพิฆเวเวสังขารานิจาวานิจาวาเทนิจาาพันเต ยำปนานิจังขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยำปนานิจังทุกคังวิคริณามะธรรมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตุเอตังมะมะเอโสหามัส sme เอโสเมตติโนเอตังพันเตตังกิมัญญะธาภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจัง วาติอนิจังพันเตยำปนานิจังทุกครังวาตังวาติทุกขังพันเตยำปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัรลังรุตังสมมนุปัสสิตุเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสเมตตาติโนเอตังพันเตตัสสมาติหาภิกเวยังกินจีรูปังอตีตานาคตาปจุปนังอจตังวาภิเหตาวาุราลิกังวาสุภุมังวา มินังวาปณีตังวายันตุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนสโอะมัสสิณเมสโอะตาติเอวะเมตังยัตถาภูตังสมะปัญญายัตตะปังยากคกิเวทนาติตานะขตปัจจุปันนาจตาวะปณิตาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณีตาวา Ya subrayasan tikewa sapa wetanang ni tang mamani so na me tang yata tang sama penjaya Ya kaci sanya ti tanah na catawa pahitawa ura rikawa suku mawa hinawa Ya subrayasan tikewa sapa sanya tang mamani so นาเมสโซตาเทวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตปังเยเกจิสังขาราทิตานาคตาปจุปันนาชะตาวาปิทตาวะโอราลิกาวะสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาเยตุเรสนติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหอมัสมินเมสโซตาดิ เอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญาญาทัตพังยังกินจจวิญญาณังอติตาณัคตะปจุปันังอจตังวาภิหิตาวาหุราติกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันตุเรสันทิเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสสินะเมโสตาเตวมเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญาญาทัตพัง เอวังปัสสังพิกเวสุตวาริยสาวกโรูปสัมิงเปียนิพินทัดเเวทนาเยเปียนิพินทติสัญญาเยเปียนิพินทติเสังคาริสุเปียนิพินทติวิญญาณสัมิงเปียนิพินทัดนิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสัมิงวิมุตตามีติยานังโหติเชนาชาเต โวสิตังภัมมจาริยังกะรังกะระณียังนาปะรังอิฏฐัตตายาติประจานาติเตอิธัมโมโวจาภะคะวาตัมมนาปัญจะวจิยาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันโทอิมาสมินจัปะนาวะยะกะระณะสะมิงขัญญะมาณีปัญจะวจิยานังภิกขุนางอนุปาธายะ असवेहि चित्तानि विमुचिं सोति